และอีกหนึ่งเรื่องค่ะกอ.รมน.ภาค 4 ส่วนหน้าก็มีการแจ้งสื่อออนไลน์ที่มีการโพสต์นะคะว่า เป็นกรณีการใช้ฮอบินฉลองวันเกิดนายเก่าเกาะสมุยในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ต้องบอกว่าอันนี้มันมีการปรากฏใน Facebook เพจป่ฏิบัติการม้าฟาบานและช่วงวันที่14พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยพร้อมข้อความที่บอกว่าชายห่อบินฉลองวันเกิดนายเก่าเกาะสมุยอ้างภารกิจตรวจรุกป่าเอาห่อล่วงบินไปฉลองวันเกิดนายเก่าซึ่งกรณีดังกล่าวค่ะกอ.รมน.ภาค
อืม ใช
4ส่วนนาเขาออกมาชี้แจงนะคะว่าสืบเนื่องจากพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่4ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่ของอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีว่า
ค่ะ
มีการบุกรุกทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและการถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินบนยอดเขาสูงชันโดยกลุ่มนายทุนต่างชาติและนอมินีชาวไทยรวมถึงกรณีการเสียชีวิตของนางแคทเธอรีนเดลาคอสหญิงชาวฝรั่งเศสพบความผิดปกติในการใช้นอมินีชาวไทยถือครองที่ดินและจัดตั้งบริษัทจดทะเบียนค่ะ
แม่ทัพภาคเทเซค่ะก็เลยลงพื้นที่ไปหลักวันที่8พฤษภาคมนะเพื่อหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะพร้อมบินสำรวจพื้นที่ถูกบุกรุกโดยใช้เฮลิคอปเตอร์ฮท60ซึ่งขอรับการสนับสนุนจากกอ.รมน.ภาค 4ส่วนนาค่ายสิรินธรตำบลเขาตุ้มอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีออกบินสำรวจพื้นที่ถูกบุกรุก6จุดประกอบด้วยจุดที่1ค่ะเขาแหลมตำบลบ่อพุธจุดที่2เขาละไม้ตำบลมะริดจุดที่3เขาถ่ายควายตำบลลิปะนอยจุดที่4เขาแหลมใหญ่ตำบลแม่น้ำจุดที่5เขาเตยตำบลแม่น้ำและก็จุดที่6ค่ะเขาผาตำบลบ่อพุธค่ะ ก็พบพื้นที่ถูกบุกรุกแถวทางจริงนะก็เลยสั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการค่ะแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐเข้าตรวจสอบทางภาคพื้นดินก็พบว่าพื้นที่เนี่ยถูกบุกรุกในหลายลักษณะค่ะทางการออกเอกสารสิทธิ์โดยใช้ซค1เป็นเท็จการออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารในพื้นที่ที่มีความลาดชันมากกว่า 50% แล้วก็การก่อสร้างผิดแบบตามพรบควบคุมอาคารปี 2522 ค่ะ
ซึ่งเพื่อนๆก็ตามก็ขอบคุณสื่อมวลชนนะคะแล้วก็สื่อสังคมออนไลน์ที่ให้ความสนใจแล้วก็ติดตามข่าวสารรวมทั้งติชมแล้วก็ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็จะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ระมัดระวังกันให้มากกว่านี้พร้อมข้อความร่วมมือพี่น้องประชาชนไม่ส่งหรือว่าแชร์ข้อมูลต่อตลอดจนใช้วิจารณญาณในการตรวจสอบที่มาของข้อมูลข่าวสารให้แน่ชัดโดยไม่ตื่นตระหนกโดยสามารถสอบถามได้โดยตรงนะคะที่สายด่วนกรมน.ภาค 4ส่วนนาหรือว่าหมายเลข1341หรือว่าจะเป็นทางเพจ Facebook ศูนย์ประชาสัมพันธ์กอ.รมน.ภาค 4ส่วนนานั่นเองค่ะ ส่วนช่วงนี้จะพาไปแลกการมอบกายอุปกรณ์เสริมนะคะแล้วก็เทียมให้กับทหารผ่านศึกค่ะโดยผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและคณะได้มีการเยี่ยมสร้างขวัญและกำลังใจมอบกายอุปกรณ์เสริมและเทียมพร้อมจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่หน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ให้บริการแก่ทหารผ่านศึกจากเขตสงขลาค่ะ ที่ค่ายเสนาณรงค์มณฑลทหารบกที่2อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพลเอกเดชนิธิเรื่องงามคำผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและคณะข่าวสักการะวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์พลเอกหลวงเสนาณรงค์ค่ายเสนาณรงค์มณฑลทหารบกที่2โดยมีพลตรีปกรณ์จันทรโชตะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่2หัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลาพร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาระดับสูงของมณฑลทหารบกที่2นายเริงหยุดเมืองซี่หนุนรองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลาและพนักงานร่วมให้การต้อนรับค่ะจากนั้นพลเอกเดชนิธิเรื่องงามคำผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและคณะเดินทางต่อไปที่สโมสรค่ายเสนาณรงค์มณฑลทหารบกที่2อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อรับชมวิดีทัศน์ภารกิจของสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลาพร้อมเป็นประธานในพิธีมอบกายอุปกรณ์เสริมและเทียมให้แก่ทหารผ่านศึกพิการทุพพลภาพจำนวน10 รายพร้อมมอบของที่ระลึกให้แก่ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่2และมอบเงินสวัสดิการบำรุงหน่วยให้แก่รองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลาค่ะ
ในการนี้ค่ะผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและก็คณะก็ได้เยี่ยมสร้างขวัญและก็กำลังใจ และก็รวมพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นและก็ตอบข้อซักถามทหารผ่านศึกที่มารวมงานในหนนี้จำนวนทั้งเพเนี่ย250 คนค่ะ และก็ครอบครัวทหารผ่านศึกอย่างใกล้ชิดและก็เป็นกันเอง จากนั้นค่ะผู้อำนวยการการสงเคราะห์ทหารผ่านศึกและก็คณะค่ะ ก็ได้เยี่ยมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่และการหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ที่มาให้บริการแก่ทหารผ่านศึกเขตสงขลาค่ะพลเอกเดชนิธิเรื่องงามคำผู้อำนวยการองค์การทหารผ่านศึกก็ได้บอกว่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาพบปะเยี่ยมเยียนทหารผ่านศึกและก็ครอบครัวในพื้นที่จังหวัดสงขลาและก็จังหวัดพัทลุงซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลาทหารผ่านศึกเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีเกียรติและก็ศักดิ์ศรีที่ยอมเสียสละเลือดเนื้อและก็ชีวิตเพื่อปกป้องเอกอัครราชอธิปไตยของชาติซึ่งได้กำชับให้มีผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในพื้นที่ค่ะดูแลทหารผ่านศึกอย่างเต็มที่แล้วก็ได้มีนโยบายเชิงรุกนะจัดหน่วยกายอุปกรณ์เคลื่อนที่ของกองออโธปิดิกแล้วก็กายอุปกรณ์ค่ะที่สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตสงขลาตั้งแต่วันที่ 29 เมษายนถึง 16 พฤษภาคม 2567 แล้วก็จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่หน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ของโรงพยาบาลทหารผ่านศึกมาให้บริการแก่ทหารผ่านศึกในเขตสงขลา โดยมีจุดประสงค์ที่จะมุ่งเน้นด้านการให้บริการทั้งจัดทำกายอุปกรณ์เสริมและก็เทียมรวมไปถึงเครื่องช่วยความพิการต่างๆการตรวจวินิจฉัยโรคการตรวจสุขภาพช่องปากและก็ฟันแก่ทหารผ่านศึกผู้เสียสละครอบครัวทหารผ่านศึกที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่ห่างไกลและก็พื้นที่เสี่ยงต่างๆให้ได้รับความสะดวกสบายมีกายอุปกรณ์เสริมและก็เทียมที่มีคุณภาพดีไว้ใช้สามารถประกอบอาชีพได้ค่ะมีสุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ดำรงชีวิตได้อย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรีอีกทั้งยังเป็นช่วยประหยัดต้นทุนทรัพย์แล้วก็เวลาของทหารผ่านศึกในการเดินทางไปรับบริการที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกอีกด้วยค่ะ
ให้กำลังใจ นักรบที่สูญเสีย ขาแขนหรือแม้แต่ดวงตา ในการปฏิบัติหน้าที่ในความเสียสละป้องกันประเทศชาติที่อยู่รอดปลอดภัยมาตั้งแต่อดีตการถึงปัจจุบัน เป็นเรื่องสำคัญที่ทำยังไงให้ลุกขึ้นยืนมาแล้วสามารถจะมีความเข้มแข็งประกอบอาชีพได้และดูแลครอบครัวในฐานะที่ตัวเองนั้นเป็นผู้นำของครอบครัวครับความยั่งยืนของครอบครัวฐานศึกเรามีฝ่ายอาชีวะสงเคราะห์เรามีช่างตะเวนไป ให้ความรู้ ทุกเรื่องส่วนในด้านการเกษตร ทำยังไงที่จะมีอาชีพหนึ่ง พออยู่พอกิน สองเหลือขายสามแจกจ่ายในฐานศึกด้วยกันที่ใช้คำว่าแบ่งปันนะครับ
และนี่ก็คือทางมอดของพิราบขาบค้าวในวันนี้นะคะวันนี้เวลาแม่แหล่เดี๋ยวพบกันวันจันทร์ส่วนวันจันทร์ก็จะมีการไลฟ์สดรายการผ่านแฟนเพจ
ค่ะ
NBT songkhla รอติดตามชมกันด้วยนะคะวันนี้สมโอแล้วก็น้องเศร้าหนุ่ยพร้อมด้วยทีมงานต้องลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ